สนับสนุนโดยน้ำจิ้มสุกี้พันท้าย อร่อยคำไหนคำนั้น
ครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับนะ ท่านจะเห็นขบวนนะคาราวาน Super Big Cleaning วันนี้มากวาดล้างเชื้อไวรัสทุกสายพันธุ์ให้หมดไปสวัสดีนะคุณป้านะสวัสดีครับจากพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างว่าที่ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีคนใหม่
สวัสดีครับพี่น้องชาวชุมชนล็อกปฏิรูปนะครับในพื้นที่ นะฮะทั้งหมดวันนี้นะครับผมก็เรียนว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่ง นะครับอีกวันหนึ่งที่ทีมงานครอบครัวคนรักปทุมนะครับได้ลงมาฉีดพ่นน้ำยาเพื่อฆ่าเชื้อโคโรนาก่อนต้องทำความเข้าใจว่าเพื่อฆ่าเชื้อโคโรนา
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะใหม่ก็บุกลงพื้นที่อีกเช่นเคยค่ะแต่ว่าครั้งนี้พิเศษมากจริงเพราะว่าใหม่ลงพื้นที่กับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือว่าบิ๊กแจ๊สของเราถึงแบบบนรถอย่างนี้เลยบิ๊กแจ๊สค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณไหมสวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้ขออนุญาตขึ้นรถมาด้วยนะคะ
ครับปกติก็ตั้งแต่เช้า
ค่ะ
นะครับแต่คนละหมู่บ้าน
อ๋อค่ะ
แต่วันนี้ในพื้นที่นะท่านสจ.เฉลิมพงศ์
ค่ะ
นะฮะและพื้นที่เนี่ยมีพี่น้องประชาชนอยู่ถึง 2,500 หลังคาเรือน
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นการปฏิบัติการฆ่าเชื้อโคโรนาเนี่ยมันต้องฆ่าเชื้อทั้งในอาคาร
อืม
แล้วก็นอกอาคาร
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้เราวิ่งคุณหมายขึ้นรถกันเนี่ยนอกอาคารเดี๋ยวจะมีรถแคปซูลพ่นฆ่าเชื้อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ส่วนในอาคารก็จะมีทีมอีก7ชุด
อ๋อ
นะครับวันนี้7ชุดที่เข้าไปฉีดฆ่าเชื้อในอาคารโดยใช้น้ำยาของบริษัทคีน
ค่ะอย่างวันนี้เป้าหมายของเราค่ะบิ๊กแจ๊สค่ะที่เราลงพื้นที่อันนี้ปกติใหม่ก็จะเห็นแบบตามแบบตลาดตามอะไรอย่างเงี้ยอย่างวันนี้เราขยับออกมาข้างนอกอีกบิ๊กแจ๊สค่ะอะไรที่เล็งเห็นถึงได้ลงพื้นที่ตรงนี้คะ
คือปทุมธานีเนี่ยมันกว้างนะถึง7อำเภอ
ค่ะ
นะครับจากอำเภอที่มีข้างในเมืองหน่อยที่รังสิตแถวโน้นก็อีกบรรยากาศอีกสภาพหนึ่งเพราะสภาพบรรยากาศจะต่างกันแต่วันนี้เราลงมาพื้นที่เนี่ยนะครับที่
ค่ะ
ลำลูกกาเงี้ยนะฮะหรือหนองเสือเนี่ยอย่างบางครั้งเมื่อเช้าก็ผมไปที่ธัญญะ
ค่ะ
เพราะนั้นเราต้องปรับตามสภาพพื้นที่นะแต่ส่วนใหญ่ที่นี่ยังเป็นเกษตรกร
อืม ค่ะ
นะส่วนข้อมูลถามกับท่านสจ.เฉลิมพงษ์ได้เลย
ได้ค่ะโอเค
นะครับเพราะนั้นวันนี้เรามาลงพื้นที่ขอบคุณมากที่ลำบากลำบนงานทีมปฏิบัติการของพี่แจ๊ด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะยังไงก็ขอบคุณบิ๊กแจ๊สมากนะคะไหนๆขึ้นบนรถคันนี้แล้วนะคะสจเบี้ยวค่ะขออนุญาตถามสจเบี้ยวเลยสจเบี้ยวค่ะวันนี้ที่ลงพื้นที่ค่ะตั้งใจว่าจะมอบแบบสเปรย์แอลกอฮอล์ทั้งหมดกี่หลังคาเรือนคะ
ครับครับ
ในพื้นที่ทั้งหมดมีตอนนี้มีอยู่ประมาณ 2,400 กว่าหลังคาเรือนนะครับในบริเวณหมู่ 4 แล้วก็ล็อกนี้ที่เราอยู่กันนะครับก็ เรียกว่าชุมชนล็อกปฏิรูปนะครับซึ่ง มีไว้สำหรับให้ประชาชนได้ทำการเกษตรนะครับซึ่งถือเป็นจุดหลักนะครับในเขตเทศบาลเมืองสนั่นรักในเขตที่ผมดูแลอยู่นี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก็ตั้งวันนี้ตั้งใจร่วมกับพี่แจ๊ดนะครับแล้วก็ท่านนายกใหญ่มาแจกแอลกอฮอล์นะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะฮะ
ค่ะ
ครับก็เต็มที่ครับวันนี้
ค่ะแล้ววันนี้ไม่ได้แค่แจกสเปรย์แอลกอฮอล์อย่างเดียวใช่ไหมคะทราบมาว่านอกจากจะฉีดพ่นด้านหลังที่เราฉีดพ่นอยู่นี้คือจะมีแบบฉีดพ่นตามบ้านด้วยเหรอคะ
มีครับทั้งภายนอกแล้วก็ภายในอาคารนะครับแล้วก็จะมีทีมงานฉีดพ่นนะครับซึ่งด้านหลังนี้ครับก็เป็นรถที่ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์นะครับได้มาดูแลพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่สนั่นรักนะครับว่าในการฉีดพ่นภายนอกนะครับฉีดพ่นพื้นถนนทำความสะอาดนะครับเพราะว่า ยังไม่มีใครที่เข้ามาทำความสะอาดในตรงนี้นะฮะ
อ๋อค่ะ
ฉีดยาฆ่าเชื้อตรงนี้นะครับก็มี
ค่ะ
ทีมของพี่แจ๊ดที่ได้นำเครื่องพ่นแบบชุดใหญ่จัดเต็มนะครับ
ค่ะ
มาดูแลพี่น้องประชาชนตรงนี้ครับ
เราลงแรงเต็มที่ขนาดนี้แล้วนะคะถือว่าเราทุ่มเทเพื่อคนปทุมธานีขนาดนี้แล้วนะคะอยากจะให้คนปทุมธานีเนี่ยนะคะดูแลตัวเองยังไงบ้างให้คุ้มค่ากับที่เราแบบตั้งใจขนาดนี้ค่ะ
ครับจริงๆแล้วกินร้อนช้อนส่วนตัวนะครับก็เป็นพื้นฐานที่เราต้องดูแลตัวเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ในเรื่องของการออกไปทำงานนะครับในเรื่องของ การดูแลตัวเองนะครับก็ต้องขอความอนุเคราะห์นะครับต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะฮะ ดูแลตัวเองเรื่องของการใส่หน้ากากนะครับดูแลตัวเองในเรื่องของการใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ที่มีคุณภาพนะครับซึ่งก็เป็นแอลกอฮอล์ของพี่แจ๊ดถือว่ามีแอลกอฮอล์
อืม
80%
อะฮะ
ซึ่ง มีความปลอดภัยนะครับในการใช้แล้วก็มีการดูแลในเรื่องของจุดเติมต่างๆก็มีให้นะครับก็อยากให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกท่านได้ ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ตัวนี้นะครับในการที่ดูแลตัวเองและคนในครอบครัวนะครับ
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่ใหม่ประทับใจมากๆนะคะคือเราไม่ได้แจกแค่สเปรย์แอลกอฮอล์แล้วเราทิ้งไปเลยเรายังมีแบบการบริการที่กลับมาเติมอีกครั้งหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับจะมีจุดเติมนะครับก็จะมีจุดเติมในชุมชนนะครับก็อาจจะเป็นหัวหน้าชุมชนประธานชุมชนนะครับในการที่จะเป็นจุดเติมให้กับ
ค่ะ
สมาชิกหรือผู้ที่อยู่อาศัยในชุมชนนั้นๆนะครับซึ่งพี่แจ๊ดก็สนับสนุนโดยตลอดนะครับแล้วก็จะไม่ทิ้งพี่น้องประชาชนในจังหวัดปทุมธานีในทุกเขตทุกอำเภอทุกหมู่บ้านอย่างแน่นอนครับ
โอ้โฮขอบคุณสจเบี้ยวมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
วันนี้น้องๆทุกคน นะครับ ก็อยากเชิญพี่แจ๊ดนะครับในนามที่มีจะให้เนี่ยอยากให้มาบริหารปทุมธานีนะครับ ให้ยิ่งใหญ่นะครับ ให้เจริญได้ นะครับ ผมนายกใหญ่เนี่ยและทีมงานไม่ว่าสสบางคนนะครับ ก็ช่วยพี่แจ๊ด ดันพี่แจ๊ดคนนี้ที่เขาไม่อยากจะเล่นการเมือง แต่วันนี้น้องๆขอร้องนะครับ ต้องทำปทุมให้ยิ่งใหญ่ได้ เพราะมันมีเขาคนเดียวจริงๆนะครับ ที่กล้าให้นะครับ
นายกใหญ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณหมายสวัสดีครับนะ
โอ้โหนายกใหญ่คะลงพื้นที่แต่ละครั้งคือทราบมาว่าอย่างครั้งนี้เนี่ยนายกใหญ่ เอาทุนของตัวเองซื้อเครื่องเลยเหรอคะ
ครับ คือเราทำจริงเราตั้งใจทำจริงๆนะเราอยากให้นะ ไอเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยมันหมดจากปทุมจริงๆนะครับคือทำมันต้องทำให้มันหมดจริงๆเหมือนเรามีรถ นะแคปซูลทุกอย่างแล้วเนี่ยฉีดภายนอกแล้วภายในต้องมีเครื่องแบบมาตรฐานขนาดนี้ นะเราจริงเราซื้อมา10 กว่าเครื่องนั่นแหละแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นดีที่สุด นะครับสั่งมาจากอังกฤษเลย นะครับ5 ตัว นะแล้วผมลองฉีดแล้วนะ มันเป็นละอองฝอยที่ละเอียดมากนะครับอันเนี้ยฉีดแป๊บเดียวแล้วแรงมากนะครับผมอยากให้ทีมคนรักปทุมเนี่ยนะมันเรามาดีแล้วเราอยาก ให้ประชาชนทุกคนเนี่ยอยู่แบบปลอดภัยอ่ะนะหมดโคโรนาให้ได้นะครับนะถึงได้บอกว่าวันนี้ ผมต้องการให้พี่แจ๊ดนะ พี่มีแต่ให้เขาอย่างเขาเนี่ยนะบริหารปทุมให้ได้แล้วก็ทุกๆอย่างที่ลงทุนกล้าลงทุนทุกวันนี้ผมสู้เพื่อปทุมธานีอยากให้ปทุมธานีเนี่ยมีแต่คนดีๆมาบริหารปทุมจริงๆนะครับถึงได้กล้าลงทุนขนาดนี้นะครับแล้วผม ก็พร้อมทุกอย่างสำหรับทีมงานรักปทุมนะครับ
คุณผู้ชมคะนายกใหญ่ทุ่มขนาดนี้แล้วนะคะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะดูแลแบบสุขภาพอนามัยของตัวเองให้ดีนะคะให้คุ้มค่ากับที่เราแบบทำเต็มที่เพื่อคนปทุมธานีขอบคุณนายกใหญ่มากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้คุณหมายสวัสดีครับสวัสดี
คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในทีมของคนรักปทุมของ Big Jazz นะคะได้ลงพื้นที่ในการฉีดพ่นฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ซึ่งเป็นคนละชนิดกันกับที่เราพ่นฉีดกลางถนนนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะกำลังฉีดอยู่เลยค่ะนี่ค่ะ